วันนี้นะคะเราก็อยู่กับช่องวารีคีรินกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเราแต่งตัวเป็นผู้ชาย ก็คืออันนี้มันไม่ใช่เครื่องเรานะคะทุกคน โอเค แต่ไม่เป็นไรหรอก เราก็เล่นแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัดแบบผู้หญิงนะคะ เราอยู่ในแมป Blue Heaven นะ ใครที่ไม่เคยเล่นก็เข้ามาเล่นได้เลยค่ะแมปชื่อ Blue Heaven น่ะมันก็มีป้ายบอกว่าเป็นเมือง Blue Haven นะคะ Blue Haven มันเหมือนเป็นแนวบ้านนะคะทุกคน มันเป็นแบบ เป็น Blue Haven แบบ เป็น Blue Haven ที่สนุกมากทุกคน สนุกที่สุดแล้วเนี่ยที่เราเคยเล่นมาเนี่ย เราก็เคยเล่นแบบนี้นานแล้วนะทุกคน โอเค ทุกคนเราไม่รู้ว่าเราจะไปสร้างอะไรดี มีคนไทยไหม มีคนไทย โอเค เดี๋ยวขอใส่ชื่อก่อนนะคะทุกคน โอเค นี่เฮ้ยมันเป็นผู้ชายเอาสีม่วงได้ดิ หรือว่าเราจะแต่งเป็นผู้หญิงดีอะ แต่ว่ารูปร่างมันก็เป็นรูปร่างผู้ชายนะ เอาเถอะเราแต่งเป็นผู้หญิงดีกว่า โอเค เราต้องลบผมอันเก่าออกก่อน นี่ คือเราอยากได้ผมสีม่วงอะ ผมสีม่วงแบบสวยๆหายากมาก แต่ทรงนี้ก็สวยนะ เอาทรงนี้ดีกว่า เอาทรงนี้สวยดีอะ เฮ้ยแต่อ้วนมากเลย มันดูไม่เหมือนผู้หญิงอะ ผู้หญิงแท้ๆอยู่ข้างหลังฉัน อันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงละ แต่ไม่เป็นไรก็สวยอยู่ออกเฮ้ยใครบอกไม่สวย แต่อ้วนนิดนึงอะนะทำไมเสื้อเป็นแบบนี้ เอาสีนี้ นี่ทุกคน นี่เราเจอแล้ว นี่ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าเกิดเราเอาผมออกเราจะเห็นคำว่า Blue Heaven นะ โอเคค่ะไปเตรียมกระดาษมาจดเลยค่ะทุกคนว่า Blue Heaven เขียนไง นี่เขียนแบบนี้นะคะทุกคน stop คลิปนี้ไว้ด้วยนะ ค่ะทุกคนเพราะว่าเราจะเลื่อนเร็วนะคะ ไปกันค่ะทุกคนเราจะไปสร้างอะไรกันแบบเนี้ย โอเค คนไทยอย่าเพิ่งออกนะ คนไทยออกใครอะไรเนี่ย ใครทำเพื่อนค่ะ ฮะ โอเค แสดงว่ามีคนไทยคนเดียว เฮ้ยคนไทยน่าจะออกแมปไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร มีที่ที่ให้เราสร้างไหมอ่ะ ตรงนี้มีคนสร้างเยอะมากเลย มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยเฮ้ยนี่มีผู้ชายบ้านไม่จะล็อกด้วย เฮ้ยสีแดง นี่ทุกคน เราก็ได้มาเป็นผู้หญิงอ้วนแบบนี้เลย เราใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษไหม ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ โอเค เรียบร้อย ใส่ชื่อเรียบร้อยนะคะ อันนี้ชื่อเราภาษาอังกฤษนะ โอเค ทำไมตัวเอมันแปลกๆอะตัวเอมันแบบหยีๆขยี้ๆแบบเนี้ย แปลกๆอะตัวเอ ไม่เป็นไรแปลกมากไม่แปลกมากก็ไม่เป็นไร เราจะปั่นจักรยานไปหาบ้านที่เราต้องการสร้างนะคะทุกคน เราว่าเราต้องการสร้างบ้าน นะคะทุกคน เครื่องนี้อ่ะ เครื่องนี้ไม่มี Robux เครื่องของ คนนี้เครื่องของน้องเรา เครื่องของน้องชายเราไม่มี Robux เราจะสร้างบ้านติดดาวไม่ได้นะ สร้างไงดี สร้างหลังที่14แล้วกัน โหหลังติดดาวเนี่ย เครื่องนี้ไม่มี Robux อะ ซื้อของ ซื้ออะไรที่ไม่มี Robux ได้บ้านติดดาวก็คือบ้านที่เป็นพรีเมียมนะทุกคน ขอหา บ้านที่ถูกใจ อ่ะหลังนี้แล้วกันหลังใหม่ล่าสุดเหรอ ไม่ใช่หรอหลังใหม่ล่าสุดไม่ใช่หลังนี้ หลังนี้มีลิฟต์ใช่ไหม นั่นไงลิฟต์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  เปลี่ยนให้มันกลายเป็นสี ม่วง สวยใช่ไหมคะทุกคน ไหนเป็นสีม่วงแบบนี้เอาม่วงอ่อนๆเอาม่วงแบบอยากได้ม่วงอ่อนๆ นี่ เปลี่ยนสีอ่างให้เป็นสีอะไรดีคะทุกคน สีขาวสีดั้งเดิม สีอะไรดีอะ สีม่วงไหมอะไรอะไรก็จะสีม่วงเอาสีม่วงดีกว่า นี่ อันนี้ชั้นบนนะ ชั้นบนก็ไม่มีอะไรมากหรอก ชั้นบนอุ๊ย เดี๋ยวนะยังไม่ได้ล็อกบ้านโอเคล็อกแล้ว นี่ เวลานอนก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ยของฟรีหมดนะเนี่ยแต่ว่าเราจะกรอก ID อะไรดีไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เราไม่ได้มี ID แต่เครื่องเรามี ID นี่ถ้าเกิดเราไปคืนน้องน้องตกใจแน่เลยอ่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ใส่อันนี้ไปก่อน น่ารักมากมากเลย โอ้โห แล้วเราจะไปเที่ยว ที่ไหนดีหวามาเลยจ้ะไม่ต้องเสียเวลา นี่ อ๋อตกตรงนี้เลยอ่ะ เนี่ย เราว่าเราจะไปปล้นเงินธนาคาร โอเค ไปปล้นเงินธนาคาร นี่นี่นี่ธนาคารนี่ ตรงนี้เลย นี่ เราไม่ต้องไปมัวสแกนบัตรอะไรตรงนั้นนะ โอเค เข้ามาแล้ว เอาบัตรทิ้งไปเลยค่ะ เราเอาระเบิดออกมา นี่ เราทำแบบนี้บ่อยมากเลย มีกล้องวงจรปิดเหรอ เฮ้ย มีกล้องวงจรปิด มาท่อตรงนี้ เอ้ย เราตัวสูงเข้าท่อยากอะ นี่นี่นี่ มองไม่เห็นอะไรเดินตรงไปอย่างเดียวเลยนะ เดินตรงอย่างเดียว นั่นไงเห็นแล้ว ห้องอะไรสักอย่างนะเนี่ย ทางนี้ นี่ ทุกคน โห เกือบไม่รอดอ่ะ หน้าตาไม่เหมือนหญิงเลย แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ ลบเงินออก เราขอเปลี่ยนหน้าตาให้มันเป็นหน้าตาแบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนะ อันนี้เหรอ สวยอะ หน้าตาที่อัปเดตใหม่ เฮ้ยแต่อันนี้ก็สวยอะ นี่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 อันนี้น่ารัก น่ารักมากเลย เอาอันนี้ดีกว่า นี่ แบบ Blue Heaven อัปเดตใหม่ มันอัปเดตใหม่ มันคือไปหาไข่ โอเค เราจะไปหาไข่ เอารถสีม่วง ต้องหา20 ฟอง ได้1 ฟองแหละ ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะนั่นไงนั่นนั่นนั่น ไงเฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้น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  นั่น นี่ เราอยากได้รถสีม่วงอ่ะ หา20 ฟอง นั่นไงเห็น เจอง่ายมาก ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ โอเค งั้นเดี๋ยวนะเมื่อก่อนตรงนี้มีบันไดไม่ใช่หรอหรือว่าเรามาผิดฝั่ง อ๋อมันคือห้องนิรภัยหรือเปล่า ก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยไข่ ที่โรงเรียนมีไหมอ่ะ อุ้ยจะทิ่มตาอยู่แล้ว หา ไม่ใช่เรื่อง ง่ายเลยนะ ค่ะทุกคนหาไข่มันไม่ใช่เรื่องง่าย นี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว8ฟองแล้ว8ฟองแล้ว นี่ สถานที่ที่นายยังไม่ได้ไปหาก็คือสถานีตำรวจเหรอ ใช่ไงสถานี โอเคเมื่อกี้เรามาผิดฝั่งนี่ไงเจอไข่แล้ว หาไข่มันก็ง่ายอยู่นะ ง่ายหรือไม่ง่ายก็ไม่รู้ นั่นไง บอกแล้วว่ามันง่าย นะคะทุกคน นี่เจออีกแล้ว มันดักรอแบบนี้ฉันเห็นแล้วฉันก็ จับมา เลยโอ้ยทุกคนแป๊บเดียวได้12ฟองแล้วว่า มันจะอะไรขนาดนี้ มีเยอะไหมเนี่ย มีที่ไหน นี่ไงเจอ มีเยอะมากเลยอะ หาไข่อะมันก็ง่ายนิดนึงนะแต่ไม่ได้ง่ายมากหรอก มันมีอันนึงที่หา50ฟองเนี่ยนะเราเคยแล้ว อันนี้เรายังไม่เคย ดี คน หาเนี่ยมันหาง่ายไหมเนี่ยข่าวเนี่ยทุกคนเราต้องหาให้เจอ20ถึงมันจะได้อ่ะ โอ้โห นี่ ได้14ฟองแล้ว ต่อไป15ฟอง ฟองที่16ฟองที่16 16 17เฮ้ยทุกคนใกล้หาเจอหมดแล้วอ่ะ ฟองที่18มันอยู่ไหนกันนะ มันจริงๆมันก็ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คนคิดหรอกนะคะทุกคน ยากมากเลย ห้องที่โรงพยาบาลมีสักอันไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ เริ่มยากแล้วความยากจะเริ่มมาหาชื่อแล้ว ทุกคน นี่ ถุงเงินที่ว่างเปล่า เราปิดกระเป๋าไง นี่ ที่ไหนอ่ะ ทุกคนเราจะหาเจอไหมอ่ะหรือว่าจะยกเลิกดี เฮ้ย อะไรไหมอ่ะ งั้นยกเลิกเลยแล้วกันลาออกจากไทย ไม่คงไม่หาเรา อันนี้ที่โรงเรียนของเราโอเคเราจะมาเรียน ในตอนมืดเนี่ยนะ ฮะ6 โมงแล้ว อ่ะ ชุดนักเรียนหญิงชุดนักเรียนหญิงชุดนักเรียนหญิง ชุดนักเรียนหญิง ชุดนักเรียนชายไม่เอานี่ไงชุดนักเรียนหญิง นี่แล้วเราก็ไปสมัครเป็นนักเรียนตรงนี้ แล้วก็ไปเอาใบงานมาได้หรือเปล่า หยิบไม่ได้ เราเอาสีอะไรดี น้ำเงินละกันอ๋อเป็นรูปผู้ชายแบบนี้ด้วย วิชา แมท โอเคมันอ่านว่าแมท วิชาแมททำแบบนี้เหรอ นะวิชาแมทมันคือ วิชาแมทคือ แต่ไม่ได้ละ ไปกินข้าวดีกว่ากินข้าวตอน7 โมงที่บ้านหนูยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะครู เอาพิซซ่าแล้วกัน แล้วก็เอาน้ำโค้ก อ่ะ มีเยอะมากอาหาร นี่ในกระเป๋าก็มีเยอะอยู่นะ เฮ้ย เปิดอ๋อเราจะทำเป็นร้านขายของในโรงเรียน นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยน นี่ ร้านน้ำมะนาวขายน้ำมะนาวจ้า25 บาทจ้า อร่อย ลบออกดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> มานั่งวาดรูปกันค่ะทุกคน โอเค โอเคให้ทายว่าเราอ่ะหยิบสีอะไรนะคะทุกคน อุ๊ย ตายแล้ว ทุกคนก็รู้หมดสิว่าเราหยิบสีอะไร ฮะ ให้ทายเราหยิบสีอะไร กด stop คลิปแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ อย่าโกงนะ อย่าโกงนะ อย่าโกงนะคะทุกคน กด stop คลิปยังคะ ถ้า stop คลิปไปดูกันค่ะ ว่าเราจะได้ว่าเราเอาสีอะไร สีน้ำเงินนะคะทุกคน ไหนมีใครทายถูกบ้าง มารายงานตัวหน่อย สีน้ำเงินนะคะ โอเค ทายอีก ทายอีกทุกคน เราว่าต้องมีคนคอมเมนต์สีม่วงเยอะแน่ๆเลย โอเค ต่อไปเราจะเอาสีอะไร stop คลิปเหมือนเดิมนะคะทุกคน ถ้าเกิดจะคอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ตอนที่ตัวเองตอบกลับนะคะทุกคน โอเค มา one two three สีที่ถูกต้องคือ ถูกต้องค่ะ สีชมพูค่ะ ไหนมีใครทายถูกบ้าง ใครทายผิดอย่าดราม่ากันนะ ถ้าใครทายผิดไม่ตายหรอก โอเค ใครทายถูกนะคะ ก็มารายงานตัวหน่อย ใครทายถูกทั้งสองสีเลยนะคะ ทุกคนจะมีแค่ 1% เท่านั้นนะ อย่าโกงกันนะคะ ถ้าเกิดใครโกงขอให้ผู้ติดตามลด <laughs> อ่ะ หยอกหยอกหยอก พูดเล่นนะคะทุกคน อย่าดราม่ากันนะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน สนุกหรือเปล่า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใครที่ไม่กดติดตาม ฝากไว้ก่อนเถอะ แฮ่ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ ค่ะทุกคน <laughs> เพื่อนของฉันจะเป็นยังไงบ้าง บ๊ายบายนะทุกคน คือเราแต่งตัวเป็นซอมบี้อ่ะ เออ น่ากลัวปะ โอเค บ๊ายบายทุกคน